จะไปสำรวจกันเลยครับ จะไปรอตั้งแต่หน้าทางครับ นี่ครับตรงนี้เลย ปิดที่ครับ นี่ครับ กำลังเดินทางนี้ครับอยู่ตรงเครื่องกันแล้วครับ
มันยาก
อืมโทรอะไรมาเลย
แมนดาร่าแป้งขนมปังแป้งเค้กน้ำห้าสิบเอ็มแอล
ครับทางนี้ครับที่เป็นทางเก่า ทางร้างนี่ครับ โอ้โหสกปรกมากเลยครับ น่าจะอยู่
ไปไม่ได้
นะครับน่าจะเป็นทางนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นโรงงานไฟฟ้าครับ
สถานีรถไฟมาบตาพุ
นี่ครับทางแยกตรงนี้ครับ ตรงนี้คือคลังน้ำมันนี่เองนะครับ นี่ โอ้โห สกปรกมากเลยครับ
เข้า อยากให้เข้ากล้อง
นี่ก็เป็นทางออกกันครับ
ใจนะ
อืม
มีเจ็ดหกรถ
ทางเราครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจที่ไหนกันต่อติดตามชมกันได้เลยครับ